โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Marvel The Amazing Spider-Man กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้เนื้อหาของเราเนี่ยก็จะมาใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะมากก่อนอื่นเนี่ยก็จะมีการบอก skill ใหม่ๆที่มาหาเราแล้วก็โอเคครับผมทีนี้หน้าที่ต่อไปของเราเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นตอนต้นคลิปนะครับว่ามีพวกนักเลงแล้วก็พวกนักฆ่าฆาตกรเนี่ยมาบุกเมืองอีกแล้วนะครับ และเราก็ต้องรีบทำการไปทำหน้าที่ของเราในการช่วยเหลือประชากรทั้งหมดแล้วก็ฆ่าแก๊งพวกมันให้หมดนะครับ มันเป็นเป้าหมายของสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์ของเรา แต่ว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยคือมันมีพวกระเบิดของพวกมันคอยมาแถวนี้ด้วย แล้วมันดูอันตรายมากเลยอะทุกคนแล้วเราจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ยมันยิงเรารัวๆเลยอะทุกคนโอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยตัวมันแปลกๆเหมือนกับ UFO อ่ะแต่มันเป็นของไอ้พวกแก๊งพวกนี้นะครับ เนื่องจากพวกไอ้รัสเซียเนี่ยมันเป็นพวกที่เก่งทางเทคโนโลยีค่อนข้างจะมากนะครับ ก็เลยทำให้พวกนี้แบบสร้างอาวุธที่มันโกงๆขึ้นมาได้ง่ายนะครับ เราว่าควรจะหนีไปก่อนดีกว่านะครับโอเค และที่เราจะทำเนี่ยก็คือไปตามจุดที่มีมุ่งหมายแล้วก็ไปทำการฆ่าพวกนักเลงแล้วก็ช่วยเหลือประชากรนะครับ คือพวกนี้นี่แบบตั้งแต่แก๊งมันมาเนี่ยสร้างความเดือดร้อนเต็มเมืองเลยทุกคนเราก็ต้องทำการแก้มันให้หมดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วของเกม Spider-Man เนี่ยเราก็รีบไปดูกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจเนื้อหานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบระดับเทพแล้วเราก็ดู EP นี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปดู EP เก่าเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย และตอนนี้ก็มากันแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยอ้ายของครบไหมอ้ายโอเคได้เดี๋ยวจัดการให้อ้ายมานี่มานี่โอเค จังหวะนี้เตะมันแล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ตีมันเข้าไป combo สไตล์ของ Spider-Man นะครับแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งจะไป up skill ของ Spider-Man เรามาก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็มีโจมตีที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ Spider-Man ของเราจะเก่งขึ้นแล้วก็หลบอย่างดิจิตอลนี่ไงทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ผมเริ่มจะแบบเล่นระดับเทพแล้วก็เซียนขึ้นแล้วนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ล่ะเราเก่งขึ้นแล้วเราก็เรียบร้อยในระยะเวลาอันสั้นครับผม แป๊บเดียว 4 คนเรียบร้อยไปกับสไปเดอร์แมนเราแล้วนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นี่คือแบบมันเริ่มจะเล่นได้แบบดีกว่าเดิมแล้วก็ออกข่าวเลยครับดูดิสไปเดอร์แมนทุกที่คือชื่อข่าวนะครับก็คือสไปเดอร์แมนทำการช่วยเหลือเมืองไว้อีกรอบ จากการสังหารก็คือไม่ได้ฆ่าดิครับคือแบบสั่งสอนพวกนักเลงแล้วก็ส่งตำรวจนะครับนี่เป็นยังไงทุกคนเฟี้ยวไปเลย เราก็แบบเริ่มจะดังแล้วอ่ะนะทุกคนเป็นสไปเดอร์แมนเฟี้ยวสไตล์ปีเตอร์พาร์เกอร์แต่ว่า ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ นี่โอเค ตอนนี้เราก็จะรีบทำการไปยังจุดต่อไปนะครับ คือพวกนี้เนี่ยทำอะไรไว้หลายจุดมากเลย ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ย จุดต่อไปตามที่มาในข่าวก็คือ พวกนี้เนี่ยทำการจุดไฟที่ตึกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องรีบไปเพราะว่ามันกำลังจะมีคนอยู่ในตึกนะครับ แล้วเราต้องรีบไปทำการช่วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดเราไปสายนิดหน่อยนี่คือคนตายได้เลยเนี่ยทุกคน แต่ว่าเราจำได้ไหมครับผมในคลิปที่ 1 หรือคลิปที่2นี่แหละทุกคนที่ผมทำการไปช่วยคนในขณะที่ไฟไหม้อะทุกคน แล้วห่วงสุขภาพตัวเองมากกว่าคนแบบเฮ้ยไฟมันร้อนทุกคน เราก็ต้องแบบห่วงตัวเองก่อนไงทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะรีบทำการไปนะครับ แต่มันจะติดที่เรื่องนึงเว้ยทุกคนคือ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะแบบต่อยเก่งอะไรแล้วในเกมนี้ แต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่าตอนผมใช้ใยในการเคลื่อนที่เดินทางเนี่ยมันจะติดลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการเล่นใน PlayStation เนี่ยมันจะยากกว่าในคอมนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะรีบทำการไปต่อเลยแล้วก็ไม่รอช้ารีบไป นี่ก็จะเป็นสไตล์ของ สไปเดอร์แมนฝึกหัดก็จะประมาณนี้แหละครับผมแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นี่คือเริ่มจะแบบเซียนแล้วแต่ก่อนอื่น เราขอพันยากันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบเลือดเต็มเราก็จะได้ไปสู้อย่างสุดชีวิตนะครับ เพราะว่าเลือดเต็มมันจะดีกว่าไงทุกคนกลัวตายเว้ยและตอนนี้ก็มากันแล้วนะครับผมจะเป็นรถคันนี้เลย มันจะเป็นรถของดับเพลิงนะครับ แล้วเราก็จะทำการขึ้นไปบนรถไม่สิมันเป็นรถตำรวจนะครับ และเขาก็จะพาเรามาที่นี่เลยครับผมจะเป็นตึกที่กำลังจะไฟไหม้โอ้โห พวกนักเลงนี่มันจุดประทัดแล้วก็มีคนอยู่ด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ในขณะที่พวกดับเพลิงจะมาเราต้องรีบทำการช่วยคนเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็เปิด Spider Sense แล้วมันจะเลยแบบภาพมันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้รู้ตำแหน่งของคนและตอนนี้ก็คุณป้ามานี่สิครับ คุณป้าบอกเย่ในที่สุดก็รอดแล้วจะได้มีผัวสักทีโอ้โหคุณป้าเอ้ยมาตอนนี้ก็ช่วยเขานะครับ ดูๆแล้วก็ไม่ใช่ป้าเท่าไหร่นะครับอย่าบอกนะว่าจะล่อผมว่าเอ้ยอันนี้ไม่เอาโอเค จังหวะนี้ก็เรียบร้อยช่วยเขาไปแล้วนะครับ และทีนี้ก็ทำการขึ้นบนตึกแล้วเตรียมไปช่วยคนที่2คือมันมีเวลาจำกัดด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ทันเนี่ยคนภารกิจของเราก็จะล้มเหลวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอที่เปิด Spider Sense กันก่อนเลยว่าแล้วก็มันจะเป็นระบบที่แบบทำให้ทุกอย่างมันจะดูสีฟ้าๆแล้วมันก็จะเป็นการช่วยทำให้เราแบบดูชัดขึ้นแบบในขณะที่มันมีปัญหาอะไรมันจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็คนที่2อยู่ตรงนี้เราก็มาช่วยคุณแล้วนะครับผมนี่จังหวะนี้ก็มาเลยแล้วก็อุ้มอย่างดีเลยทุกคนสไตล์สไปเดอร์แมนของเรานะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับผมกับคนที่2นะครับ ต่อด้วยเราจะรีบทำการช่วยคนที่3ขอให้มันทันเถอะทุกคนมาโอ้โหไฟก็ร้อนนี่โอ้โห มาทุกคน คนที่3มันอยู่ไหนวะทุกคนหามันไม่เจอมันอยู่ไหนโอ้โหติดไฟอีกทุกคนไฟมันร้อนเว้ยเดี๋ยวขอถอยก่อนนะคนที่3มันหายไปไหนวะมันมีอยู่3คนนะครับเท่าที่รู้แล้วก็หาไม่เจอสักทีโอ้ตกเมื่อกี้ผมเห็นแล้วทุกคนแต่ว่ามันตกไงทุกคนเดี๋ยวขอรีบไปก่อนมันไม่ทันแล้วทุกคนคนดูจังหวะนี้คืออย่าบอกนะว่านี่ครับทุกคนจังหวะนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็อย่าบอกนะว่า ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมมันออกข่าวแล้วว่าสไปเดอร์แมนเล่นกับไฟโอ้โหดูชื่อข่าวเลยทุกคนสไปเดอร์แมน fire bug นะครับก็คือสไปเดอร์แมนทำการช่วยคนแล้วก็เล่นกับไฟโอ้โหดูข่าวเลยทุกคนโอ้โหก็นะครับผมเรียบร้อยภารกิจล้มเหลวนิดหน่อยเพราะว่าช่วยคนสุดท้ายไม่ทันนะครับทีนี้ก็ทำใหม่สิครับแล้วก็รอบนี้นะจะเอาให้ทันเลยแต่ก่อนอื่นเราขอรีบไปกันก่อนเลยก็แล้วกันนอนแล้วก็ระหว่างทางไปเนี่ยก็อยากจะขอแนะนำอะไรคนดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมหรือว่าเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกในช่องของผมอะไรยังไงเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับคนดูส่วนคนที่กดไว้แล้วเราก็เป็นครอบครัว OniiChan Gaming กันแล้วครับผมมาตอนนี้ก็รีบไปกันเลยสิและทีนี้เราก็มาแล้วนะครับและระหว่างนี้ก็จะขอบอกว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเมนแรกจะเป็นเฉพาะของคนที่พิมพ์ว่าเมนแรก FC OniiChan Gaming ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ว่าเมนแรกกับ Spider-Man Gaming อะไรประมาณนี้แบบอะไรที่มันแตกต่างจากปกติครับคือปกติก็แค่เมนแรกแต่รอบนี้ขอเป็นแบบเมนแรกสวัสดีครับพี่ OniiChan Gaming อะไรประมาณนี้หน่อยนะทุกคนมามันจะได้แบบดูพิเศษหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นธรรมดาผมจะไม่นับเป็นเมนแรกนะครับกับคลิปนี้และคลิปนี้เนี่ยเราต้องกดไลค์ให้เกิน100ไลค์เพื่อคลิปต่อไปของ Spider-Man นะโอเคตอนนี้เราก็มาช่วยคนกันแล้วนะครับผมและทีนี้ก็คืออันดับแรกผมดูไว้แล้วนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ที่นะครับก็คือผมจำตำแหน่งได้แล้วว่ามีทั้งหมด3คนและคนไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเมื่อกี้ก็คือดูไปอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเราจะได้ทำการไปช่วยคนต่อไปคนที่2กับ3นะครับคือคนนึงเนี่ยจะอยู่ส่วนของตึกกลางแล้วก็อีกคนนึงจะอยู่บนสุดของตึกนะครับเราก็จะค่อยๆไปทีละคนนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้คนเดียวก็ล่อไปเกือบจะครึ่งเวลาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ารอบนี้เราต้องทันอยู่แล้วมานี่สิครับคุณป้า ทีนี้ก็กระโดดลงไปเลยด้วยความเร็วสูงดีแล้วทุกคนจังหวะนี้งานกำลังจะไวเลยส่วนคนที่3ผมก็จำได้ว่าอยู่อีกตึกหนึ่งทุกคนทีนี้ก็รีบไปเลยแล้วก็ปีนขึ้นตึกอย่าเพิ่งหลอนสไปเดอร์แมนปีเตอร์นายน่ะทำได้ปีเตอร์รีบไปสิปีเตอร์โอเคจังหวะนี้ก็มากันแล้วแล้วก็ไฟมันร้อนๆอย่างนี้นี่คือสบายใจโอเคผมบอกเลยว่าไอ้คนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเผาไฟกันหน่อยนะทุกคนโอเคเรียบร้อยอย่าบอกนะว่าจะออกข่าวอีกว่าสไปเดอร์แมนพาคนไปลุยไฟอันนี้นี่ไม่เอานะทุกคนแล้วก็โอเคครับผมช่วยไปแล้วอย่างสวยงามนะครับทีนี้ก็ไปแล้วครับโอเคนี่สไปเดอร์แมนของเราก็ไปแล้วแล้วคนพวกนี้นี่ก็คือขอบคุณสไปเดอร์แมนนะครับทีนี้ก็ออกข่าวกันแล้วครับผมนี่ข่าวใหม่สไปเดอร์แมนคือพระเอกฮีโร่ของเราได้ทำการช่วยเมืองเอาไว้จากเหตุการณ์ไฟไหม้ นี่เฟี้ยวสุดๆไปเลยอ่ะทุกคนดูดิข่าวของเรานี่คือมาบ่อยมาแรงมากเลยทุกคนช่วงนี้ และตอนนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการช่วยเหลือเมืองในอีกรอบนึงและทีนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะครับมันยังมีอีกแต่ก่อนอื่นเราขอพันยากันก่อนเลยก็แล้วกันนะคือปกติเนี่ยมันเป็นการพันใยบนแผลนะครับบนบาดแผลมันจะเป็นการพันใยเว้ยแต่เนื่องจากเล่น Free Fire มาไงก็เลยติดเรียกพันยานะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับและทีนี้ก็จุดต่อไปจะอยู่ห่าง1กิโลเมตรอีก300เมตรนะครับก็คือจุดต่อไปที่เกิดเหตุการณ์น่ะจะเป็นจุดแถวตึกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับแต่รอบนี้เนี่ยมีนักเลงพวกรัสเซียเหมือนเดิมนะครับค่อนข้างจะหลายคนแล้วเราก็ต้องทำการไปเก็บเคลียร์ให้หมดนะครับเราก็จะรีบ POV ไปเลยบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มจะแบบมีสเต็ปเท่แล้วนะครับนี่เป็นยังไงทุกคนดูดิเล่นสุดเฟี้ยวไปเลยอ่ะทุกคนกับ Spider-Man คนใหม่ปีเตอร์พาร์เกอร์OniiChan Gaming นี้จังหวะนี้ก็รีบไปต่อเราก็ใช้ตึกบางทีก็อาจจะมีหล่อนนิดหน่อยแต่ก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมกับสไตล์ของเรานะครับนี่ก็วิ่งขึ้นตึกไปเลยสิครับนี่สไตล์ของสไปเดอร์แมนอ่ะเนาะทุกคนทีนี้ก็มากันต่อเลยแล้วก็มาจับตรงนี้มาขึ้นอีกด้วยความเร็วสูงแล้วก็วิ่งมาเลยทีนี้ก็อยู่ห่างอีกประมาณแค่400กว่าเมตรแล้วนะครับเราก็จะรีบทำการไปตรงๆเลยโอ้โหระหว่างทางนี่มีพวกต้นไม้ด้วยนะครับเนี่ยทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะใยของสไปเดอร์แมนสามารถใช้กับต้นไม้ได้นะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวสุดๆไปเลย ทีนี้ก็คือไปต่อแต่ข้างหน้ามีน้ำครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูว่าสไปเดอร์แมนของเราว่ายน้ำเป็นไหมทุกคนแถวนี้แต่ก่อนอื่นเราขอดูนี่กันก่อนด้วยแถวนี้คือมีคนทำอะไรวะเนี่ยไอ้พวกนักเลง4คนนี้นี่คือทำการ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมัน ดูดิคือพวกมันทำการปล่อยข่าวอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบมันทำอะไรไม่ดีในเมืองอีกแล้วอ่ะทุกคนคือมันปล่อยอะไรไม่ดีออกมาเราก็ต้องรีบทำการเก็บมันให้หมดนะครับวันนี้ก็คือไอ้พวกนี้นี่มันช่างสดซะเหลือเกินเมื่อกี้ก็คือพวกเขาทำการซื้อขายของอะไรที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เฮ้ยอาจารย์เย็นอย่าเพิ่งนี่หลบแบบดิจิตอลแล้วก็เตะมันโอเคจังหวะนี้ก็เตะมันไปเลยสิครับเรียบร้อยหนึ่งคือผมบอกเลยว่าตอนผมเล่นเกมมาเวลเนี่ยสิ่งที่ผมชอบสุดก็คือสไตล์การเตะต่อยนะครับบอกแล้วมันเท่สุดๆไปเลยครับคือการเตะ combo อะไรของมาเวลจะแบบเป็นอะไรที่เฟี้ยวและนี่ไงทุกคนคนที่โดนพวกมันจับไว้นะครับคือพวกนี้เนี่ยปล้นของของเขาแล้วก็ปล้นเงินถ่ายตังของเขานะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่ดีเลย แล้วนี่อะไรล่ะทุกคนมีกระดาษอยู่ที่มีเขียนว่าฉันสามารถช่วยคุณได้สไปเดอร์แมนอะไรวะเนี่ยทุกคนจากเคลเว่นอะไรวะเนี่ยคือตอนนี้เราได้กระดาษอะไรแปลกๆมาที่มีเขียนว่าฉันสามารถช่วยคุณได้สไปเดอร์แมน จากเควินคืออะไรครับเนี่ยคือมันจะใครจะช่วยอะไรผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทุกคนตอนนี้แต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เราขอตามไปยันที่ที่มีเป้าหมายกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังจะอยู่ในความซวยนะครับก็คือง่ายๆว่าไอ้พวกนักเลงของรัสเซียเนี่ยกำลังจะแบบสร้างความวุ่นวายและตอนนี้ต้องรีบไปทำการช่วยตำรวจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยดูที่หลังกันอีกทีนะครับโอ้โห ที่นี่ก็คือเป็นโรงจอดรถของพวกรถบัสใหญ่แล้วก็มีพวกไอ้ชั่วทั้งหลายยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพวกของรัสเซียเหมือนเดิม และพวกนี้เนี่ย โอ้โห เถื่อนซะจริง ๆ เลยนะพวกมึงเนี่ยมานี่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 จ้ะลูกโอเค เตะมันเข้าไปแล้วก็เรียบร้อย เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอพวกนี้นี่ก็ช่างถึกจังเนาะแล้วก็เข้ามาเตะมันต่อยมันแล้วก็เตะเตะเตะเรียบร้อยโอเค มันยังอีกยังอีกจะต่อยกูเหรอเรียบร้อยจังหวะนี้แหละ ดึงปืนออกมาแล้วก็เตะต่อยกระโดดเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เสร็จไป2นะฮะแล้วก็รายที่3อยู่ไหนกันเอ่ย เราก็จะแบบชิวๆขึ้นตึกไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ กดไปแล้วมันเผลอไปโดนตึกเว้ยจังหวะนี้ก็ไล่ต่อไปเดี๋ยวอีกคนนึงรอก่อนแป๊บนึงนะกูกำลังจะไปหามึง แต่ตอนนี้ก็ขอเตะไอ้นี่ก่อนแล้วก็ได้ level up มาเว้ยทุกคน skill ของเรา up ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนี่อะไรน่ะ นักเลงเหรอต่อยมันสิอ๋อไม่ใช่นี่มันคุณตำรวจโอ้โหเมื่อกี้ผมเกือบไปต่อยคุณตำรวจแล้วว่ะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่ก็ตำรวจเมื่อกี้นี่คือเกือบไปต่อยตำรวจซะแล้วทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เรามาหาพวกนักเลงต่อแล้วเราก็ต่อยมัน จังหวะนี้ก็ 3-1เหรอหลบอย่างดิจิตอลแล้วก็เตะมันโอ้โห เตะกลางหัวเลยทุกคนจังหวะนี้ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งและอีกคนหนึ่งจะทำอะไรจะทำอะไรมานี่มานี่จะไปไหนมานี่เรียบร้อยทุกคนเตะหัวมันเข้าไปต่อยมันอีกแล้วก็ซ้ำโดยการเตะแล้วก็ติดมุม จังหวะนี้ก็จับหัวแล้วก็เรียบร้อยครับผมลงไปนอนกองกับพื้นเลยทุกคนทั้งแก๊งก็เรียบร้อยไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหัวหน้ามันมาว่ะทุกคนนี่อะไรวะเนี่ยดูไซส์ดิตัวโคตรใหญ่เลยทุกคนสำหรับไอ้นี่นี่ต้องใช้หมัดหนักแล้วว่ะทุกคนดูดินี่ก็จะเป็น skill ใหม่ที่จะได้มานะครับจะเป็นหมัดหนักโดยการกดปุ่ม O ค้างไว้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกับหมัดหนักนะครับนี่หมัดหนักพลังเอ้ยใจเย็นเฮ้ยโอ้โหหลบทันหลบทันเว้ยทุกคนโอเคมาใหม่มาใหม่หมัดหนักสไตล์ของทอเอาไปพลังไฟฟ้าเอ้ยไม่สิพลังใหญ่สไปเดอร์แมนนะครับผมทีนี้ก็ต่อยมันแล้วก็เตะมันต่อยต่อยต่อยเตะกระโดดต่อยเฮ้ยเฮ้ยมันจะปล่อย combo ใส่ผมไม่นะไม่คือไอยังเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายรอดเว้ยทุกคนรอดโอเคมาใหม่สิมึงมาใหม่ แป๊บหนึ่งนะคือผมขอถอยดูก่อนมันยังไงวะเนี่ยไอคนนี้นี่คือมันเป็นอะไรที่แปลกเว้ยคือต่อยปกติมันไม่ยอมตายต้องใช้หมัดหนักนะครับแต่ว่าหุ้ยมันปล่อยระเบิดใส่เราด้วยเดี๋ยวขอถอยไปตั้งหลักพันยาก่อนแป๊บนึงนะครับคือถ้ามันเป็นอย่างนี้นี่คือไม่ได้เดี๋ยวเราตายเว้ยทุกคนใจเย็นใจเย็นปีเตอร์นายทำได้โอเคมาใหม่มาใหม่ไหนมึงอยู่ไหนมานี่โอเคเดี๋ยวขอหลบกันก่อนแป๊บนึงนะแล้วก็มานี่เอ้ยมึงจับกูอีกแล้วเหรอ มึงนี่ช่างติดจับจริงๆเลยนะโอเคไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้เอาใหม่แล้วก็อย่าบอกนะว่าเราโดนอีกแล้วอ่ะดูมันต่อยผมดูดูดูค่อนข้างจะแรงซะเหลือเกินไม่เป็นไรเราจะเอาใหม่เตะมันก็คือ ตอนนี้นะ หลังจากที่สู้กับมันไปเกือบจะ2นาทีแล้วผมเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะเตะต่อยกับมันธรรมดาเนี่ยไม่ได้เราต้องใช้ skill พิเศษแต่ก่อนอื่นขอถอยมาพันยาก่อนนะแต่ว่าดูประชากรมองผมดิเขานึกว่าอะไรวะเนี่ยสไปเดอร์แมนหลบมาทำอะไรในพุ่มหญ้าวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมก่อนนะครับและทีนี้ล่ะผมมาแล้วบอกเลยว่ารอบนี้จัดเต็มแล้วก็หมัดหนักนี่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้มึนละซี่แล้วก็ต่อยมันขึ้นบนหัวแล้วก็ต่อยมันอย่างเรียบร้อยสวยงามครับผมนี่อย่าคิดจะมาหาเรื่องกับสไปเดอร์แมนนะไอ้หนูน้อยและตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วแล้วเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย ใครครับเนี่ย เขาชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอเขาบอกว่าฉันน่ะชอบการต่อสู้ของนายมากเลยนี่ไงทุกคนเคลเว่นที่ส่งจดหมายให้เราแต่เขาไม่รู้นะครับว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าผมน่ะมีประสบการณ์ไงและตอนนี้เขาก็บอกว่าฉันน่ะเป็นหนึ่งในคนรัสเซียแต่ว่าฉันน่ะไม่มีเพื่อนที่เป็นพวกนักเลงอะไรเท่าไหร่เพราะฉันน่ะไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้และเขาก็บอกว่าแต่ทุกคนน่ะเรียกเขาว่าเป็นนักล่าเพราะเขาเป็นนักล่าจริงๆแต่ว่าเขาน่ะไม่ได้ฆ่าคนดีอะไรประมาณนี้ฉันก็บอกว่าแล้วอะไรของนายล่ะฮะอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าฉันสามารถทำให้นายน่ะเป็นนักล่าได้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรประมาณนี้นักล่าในทางที่ดีอันนี้อะไรของเขาวะเนี่ยนี่เหรอที่เขาบอกจะช่วยผม แต่ผมไม่เข้าใจมากเลยว่ายังไงแล้วเขาก็โยนใบนี้มาให้ผมมาทุกคน คือมันเป็นการ์ดของเขานะครับและตอนนี้เราก็รู้ที่อยู่ของเขาแล้วเราก็ไปหาเขาได้นะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีคนโทรมาหาเราเดี๋ยวขอคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้ชิบหายทุกคนเรือเราหายชิบหายเลยทุกคนคือลืมไปเลยว่าเราน่ะยังเป็นนักเรียนแล้วเรามีงานที่ต้องทำคือเราเป็นนักถ่ายภาพใช่ไหมในสาขาของเราอะแล้วก็เพื่อนของเราโทรมาเขาบอกว่าเขาลืมถ่ายภาพที่ต้องใช้ในงานทีนี้ก็คือผมต้องไปถ่ายเองนะทุกคนคือสไปเดอร์แมนก็ต้องเรียนเว้ยทุกคนสไปเดอร์แมนก็มีงานมีการทำนะครับทีนี้ก็คือเราต้องทำการทำงานเอ้ยผมจมน้ำลืมไปเลยว่าสไปเดอร์แมนว่ายน้ำไม่เป็นโอ้โหทุกคนครับจังหวะนี้เราว่าเราต้องฝึกว่ายน้ำแล้วว่างๆอ่ะทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่า เราต้องรีบไปทำงานกันแล้วงานของเราก็คือถ่ายรูปแล้วผมคิดไอเดียดีๆออกมาได้แล้วเว้ยทุกคนคือไอคนเมื่อกี้ที่ชื่อว่าเควินเนี่ยคือเขาเป็นนักล่าใช่ไหมแล้วเขาก็ล่าพวกสัตว์อะไรพวกเนี้ยเราจะไปทำการไปที่บ้านของเขาโดยการที่เราไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนนะครับเราจะไปในร่างจริงๆของเขาที่ไม่มีใครรู้ว่าเราคือใครนะครับนี่พูดง่ายก็คือเราจะมาทำการแบบถอดชุดของสไปเดอร์แมนแล้วไปเป็นเหมือนคนปกติแล้วก็ไปแบบไปขอเขาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับจะไปขอเขาถ่ายรูปพวกผลงานที่เขาทำไว้นะครับและหลังจากนั้นก็คือจะไปแต่ว่ายังไงก็ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเพราะว่าสไปเดอร์แมนไม่เคยเปิดเผยตัวตนของเขาให้ใครนะครับทีนี้ก็จะรีบทำการไปหาบ้านของเขาแล้วก็ ไปทำการไปถ่ายนะครับแล้วก็เราคิดว่าทำไมผมไม่กลับไปบ้านตัวเองเพื่อเปลี่ยนชุดก่อนอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราก็ดูกันไปเลยสิครับนี่ตอนนี้ก็กดปุ่มเข้าไปในบ้านแล้วก็หายตัวหายตัวเสร็จปุ๊บก็กลับมาอีกครั้งนะครับนี่มาเป็นร่างจริงๆของปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับแล้วก็เข้ามาแล้ว สวัสดีครับคุณไครอนผมปาเตอร์นะครับคือว่าผมมาเพื่อถ่ายภาพข้อมูล และตอนนี้ผมมาหาคุณครับ ประตูมันเปิดอยู่ผมก็เลยเข้ามามีคนอยู่ไหมตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับรู้สึกว่าเขาจะอยู่บ้านปะวะหรือว่าไม่อยู่ คุณครับคือว่าผมมาแล้วคุณอยู่ไหน ไม่อยู่อ่ะวะทุกคนโอ้โหอากาศก็ไม่ดีซะด้วยน่ากลัวจริงๆเลยทุกคนโอ้โห ดูดิคือผลงานนี่เป็นอะไรที่ใหญ่อันนี้คืออะไรวะเนี่ยทุกคนเป็นผมนี่อยากจับอยากดูว่ามันคืออะไรเดี๋ยวดูกันนะครับว่าปีเตอร์จะทำอะไรปีเตอร์จะจับไหมว่าแล้วทุกคนปีเตอร์เหมือนผมเลยจับอยู่แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขาทักทายหาเราหวัดดีแล้วเรานี่ตกใจเลยเขาบอกว่าขอโทษนะที่ผมทำให้คุณตกใจนะผมชื่อเควินโอเคจริงๆเขาไม่รู้นะครับว่าเรารู้จักเขาตั้งแต่แรกแล้วเพราะเราไม่ได้เปิดเผยว่าเราคือใครไงทุกคนแล้วเขาบอกขอโทษนะที่ผมทำอะไรแบบนี้คือว่าผมชอบติดเล่นนะทีนี้เราก็บอกว่า ครับครับคือว่าผมมาถ่ายรูปผลงานอะไรของคุณนะครับคือว่าผมชื่อปีเตอร์นะครับแล้วเขาก็บอกว่า และคนนี้เขาก็บอกว่าครับเดี๋ยวผมก็จะให้ถ่ายนะครับแต่ก่อนอื่นจะขอบอกอะไรก่อนที่แรกนะเสือที่อยู่ด้านหลังนะมันอยู่ตรงกลางแต่ว่าผมเปลี่ยนตำแหน่งของมันมาวางตรงนี้มันจะได้ดูดีขึ้นและที่นี่นะผมตกแต่งอะไรไว้อย่างดีเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่าอ๋อครับครับและที่นี่ก็คือคนสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับแบบเป็นเหมือนกับสวนสัตว์อะไรประมาณนี้หรอครับแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นแหละครับคือผมน่ะทำการแบบชอบท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็ชอบสร้างผลงานใหม่ๆอย่างเช่นแบบไปล่าสัตว์ล่าคนที่มันเป็นการแบบดัดพันธุกรรมอะไรประมาณเนี้ยครับคนดูคือแบบมันจะมีมนุษย์ดัดพันธุกรรมอะครับที่แบบเอาคนกับสัตว์มารวมกันเป็นหนึ่งแล้วมันจะเป็นอะไรที่อันตรายและคนลุงคนนี้เนี่ยเครวินเขาก็คือเป็นคนที่ชอบไปล่าพวกมันแล้วก็เอามันมาแบบเก็บไว้ที่นี่นะครับแบบฆ่ามันแล้วก็มาเก็บไว้เป็นตัวตกแต่งนะครับเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบอันตรายไงทุกคนมันจะทำลายแบบมันจะฆ่าคนทั่วไปได้ก็เลยแบบไม่ควรอยู่ไงและลุงคนนี้เขาก็จะแบบไปทำการเก็บพวกมันมาแล้วเขาก็บอกว่าผมน่ะเป็นคนดีคุณไว้ใจผมได้ปีเตอร์และถ้าเกิดว่าคุณสนใจผมจะทำการแบบเอาคุณมาเป็นพวกด้วยแล้วผมก็บอกว่าอ๋อครับครับโอเคแล้วและเขาก็บอกว่าฉันนะมีพลังเยอะที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้เขาก็แบบแนะนำตัวอะไรประมาณนี้ทั่วๆไปนะครับแล้วผมก็คือบอกว่าน่าสนใจมากเลยคุณนี่เก่งจริงๆเลยนะครับคุณเครวินผมนี่คือเพิ่งเห็นคนแบบนี้นะทุกคนคือแบบคนนี้เขาเก่งกว่าแบบนะเขาก็บอกว่าขอโทษนะคุณปีเตอร์เดี๋ยวผมขอไปคุยสายกันก่อนแป๊บนึงนะผมก็โอเคครับผม เขาบอกว่าตอนนี้เขาคุยสายอยู่ประมาณว่าแบบคุณส่งของมาได้เลยอะไรประมาณนี้เขาคุยของเขาช่างเขานะครับทีนี้ก็คือเท่าที่ผมรู้จักเขาเนี่ยเขาจะชวนผมให้ทำงานกับเขาด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะถ่ายรูปอะไรก็ถ่ายได้เลยเดี๋ยวผมต้องคุยสายแป๊บทีนี้เราก็จะมาทำการดูนะครับว่าถ่ายรูปอะไรกันดีทุกคนถ่ายนี่ดีไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายนะครับแชปนี่แต่ว่ามันไม่ได้อะทุกคนคือมันต้องเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวๆที่นี่3อย่างนะครับเดี๋ยวขอหากันก่อนว่าจะถ่ายอะไรดีดูกันก่อนนะครับว่าถ่ายเสือได้ไหมถ่ายแคปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้นะครับคือมันต้องขึ้นเขียวก่อนเว้ยมันถึงจะแบบเป็นอะไรที่ดีแล้วก็นี่อะไรทุกคนมันจะเป็นของที่นี่นะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนกับอะไรวะเนี่ยมันตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้คือไม่ได้เป็นพวกมนุษย์พันธุกรรมนะครับอันนี้คือไม่ได้เป็นพวกมนุษย์พันธุกรรมนะครับแต่ว่ามันจะเป็นของที่เขาหามานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดไวไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดูเก่าของ OniiChan Gaming เนี่ยเราต้องเข้าใจสไตล์การพูดของผมอยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้ก็ เราจะมารีบทำการถ่ายรูปมันนะครับนี่แชะไปเลยสิครับรูปที่1ได้แล้วโคตรสวยงามเลยทุกคนต่อไปก็จะเป็นรูปที่2นะครับผมนี่ก็เลื่อนกล้องมาหน่อยซูมนิดหน่อยแล้วก็แชะนี่เรียบร้อยรูปที่2นะครับรูปที่3อยากได้เป็นของงูตัวนี้มากเลยทุกคนคือมันค่อนข้างจะแบบเฟี้ยวอ่ะทุกคนนี่ดูดิเท่สุดๆไปเลยเราก็จะทำการถ่ายรูปของงูตัวนี้แหละทุกคนเป้าหมายของเราก็ถอยมานิดนึงแล้วก็ แชะนี่สวยงามโอเค ตอนนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับและเขาก็บอกว่าคุณอยากจะมาดู trophy ก็คือพวกผลงานที่เขาทำไว้อีกเพิ่มเติมไหมมันจะเป็นพวกแบบรางวัลถ้วยรางวัลของเขาอะครับง่ายๆก็คือประมาณนั้นนะครับผมก็บอกว่า ครับเดี๋ยวผมไปดูทีนี้ก็ทำการไปดูแต่ว่าเราใช้ใยสไปเดอร์แมนขึ้นไปไม่ได้เอ้ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้ลืมไปเลยดีนะที่ผมไม่ได้ใช้อะทุกคนคือเราอยู่ในร่างของคนปกติเหมือนกับว่าเป็นแค่นักศึกษามาหาเขานะครับจะโชว์อะไรแบบนั้นไม่ได้ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วดูดิทุกคนเนี่ยแหละคือพวกมนุษย์พันธุกรรมที่เขาจับมาเขาบอกว่าสวยไหมล่ะหรือว่าไม่สวยฮะผมก็โหอะไรครับเนี่ยดูดิคืออลังการจังวะทุกคนที่เขาไปจับมาผมบอกว่าผมก็บอกเขาว่านึกว่าสไปเดอร์แมนจับมาให้คุณซะอีกแล้วเขาก็บอกปาวันนี้ผมจับด้วยตัวของผมเองแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยนี่คุณฆ่ามันเหรอและนี่เขาก็บอกว่าก็ผมทำเพื่อช่วยประชากรยังไงล่ะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ฆ่าพวกมันน่ะพวกมันก็จะฆ่าประชากรผมก็เลยทำการฆ่าพวกมันแล้วก็มาที่นี่ผมก็บอกอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วครับผมและทีนี้เขาก็บอก เมียจะถามอีกไหมผมก็ไม่มีแล้วครับผมแต่ว่ามีคำถามสุดท้ายอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ เขาก็บอกว่าถามมันเลยถามมันเลยว่ามามีอะไรแล้วเราก็เลยจะถามเขาไปว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูกันก่อนว่าเราจะถามเขาไปว่าอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็ รอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามีอะไรก็ถามมาได้เลยแล้วเราถามเขาว่าคุณอยู่แค่คนเดียวงั้นหรอแล้วเขาก็บอกว่าไม่จริงๆฉันน่ะมีน้องหรือพี่คนหนึ่งด้วยที่เป็นผู้ชายแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วและฉันก็แบบโตแล้วก็คือง่ายๆว่าโตกันแล้วไงทุกคนก็แบบไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าคุณต้องการอะไรไหมคุณปาร์เกอร์ผมก็บอกว่าเออมึงครับครับคือว่าไม่ต้องการอะไรแหละครับผมตอนนี้ก็จะไปแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสผมในการถ่ายรูปนะครับแต่ยังไงเขาก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของผมแล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผมนะครับแต่ผมนี่ก็ติดกวนตีนนะทุกคนคือบอกไปว่าไอสัตว์พวกนี้สไปเดอร์แมนช่วยจับเอาไว้งั้นเหรอโหเป็นอะไรที่กวนตีนมากเลยทุกคนแต่ก็ช่างมันนะครับตอนนี้ก็ได้ข้อมูลอะไรจากเขามาเยอะแยะแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็คือผลงานของเรานะครูเห็นแล้วต้องตกใจอย่างแน่นอนเลยแต่ตอนนี้ก็ขอออกจากบ้านกันก่อนเลยก็แล้วกันนอนแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาที่บ้านของเรากันแล้วนะครับวันนี้ก็ข้ามมานะครับทีนี้เราก็อยู่ในบ้านของปีเตอร์และตอนนี้มีคนโทรมานะครับผม ก็คือนี่ใครกันน่ะและทีนี้ก็คือบอกว่านี่มันเสียงผู้หญิงนี่ว่าทุกคน และผมก็บอกว่าอะไรน่ะเธอโทรมาหาฉันทำไม และทีนี้ก็คืออ๋อทุกคนตอนนี้นี่ก็คือ Black Cat นะครับผม ฟาซิลิก้าอะไรเนี่ยชื่อของเขานะครับ Black Cat และเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อันตรายนะครับผมคือผมเคยทำให้เขาโดนติดคุกไปแล้วรอบนึงแต่เขาบอกว่าตอนนี้นะเขาแหกคุกมาก็อย่างที่เห็นแหละครับที่เขาคุยโทรศัพท์กับผมได้เนี่ยเขาแหกคุกมาแล้วเขาก็บอกว่าการเข้าคุกนั้นนะเป็นเพียงแค่การแบบสนุกสนุกของสำหรับมันนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยเราก็ต้องไปทำการเคลียร์กับคนนี้ด้วยคือตอนนี้นี่งานของสไปเดอร์แมนมันเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคนแล้วก็เขาก็บอกว่า เป็นยังไงล่ะไม่ได้คุยกันนานเลยนะสไปเดอร์แมนผมก็บอกว่าโอ้โหอะไรของเธอวันนี้เดี๋ยวขอวางสายก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยโอ้โหอะไรของเขาวะเนี่ยทุกคนคือเดี๋ยวนี้นี่งานของเรามันเยอะจริงๆเลยแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้ว่างๆผมจะมารีวิวบ้านให้นะครับเพราะว่ายังไม่เคยรีวิวบ้านเลยอ่ะแล้วส่วนที่เหลือก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย